งวดนี้เพิ่นก็มาหาคือเก่า แต่งวดนี้เพิ่น เพิ่นเว้านำเดะครับ
งวดก่อนเพิ่นเห็นซื่อๆเพิ่นบ่ได้เว้านำเนาะ
แม่นครับงวดก่อนเพิ่นบ่ได้เว้านำ เพิ่นมายืนให้ มาเห็น ให้เห็นซื่อซื่อนะ
ค่ะ
บัดนี้เมื่อคืนนี้ฝัน เพราะว่าก่อนสิฝันก็ตั้งใจว่าสิไหว้เพิ่น ว่าเพิ่นให้โชค ไอ้อิหยังเกาะ ให้ห้าศูนย์สาม ก็เลยว่า ถ้ามัน ถ้าสิ ถ้ามันเข้าอีหลีเดี๋ยวสิซื้อหมากไม้มา มาไหว้นะครับ บัดทีนี้เมื่อคืนก็เลยฝัน ฝันเห็นเพิ่น แต่งวดนี้เพิ่นเว้านำ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
เมื่อฝันเห็นผู้เฒ่านี่เนาะงวดก่อนเนาะ
แม่นครับผม ผู้เฒ่าเพิ่นมายืนอยู่หน้าบ้าน แล้ว
ก็เลยได้ขอโศกเพิ่นน้ำเพิ่นเตี้ย
แม่นครับ เพราะก่อน ก่อนสิขอก็ลูกชายไปเห็นครับ ลูกชายเห็นวันพระที่ว่าเพิ่นเห็นผู้เฒ่าโบก โบกรถเข้าบ้าน
ค่ะ
ผมก็เลยลองไปขอก่อนห่าเที่ยเพิ่น เพิ่นให้โชค เพิ่นมาให้โชค ก็เลยไปขอได้ แต่ก็บ่ได้นำเพิ่นดอก เพิ่นไปเห็นมันออกออมสินห้าอิหยังเกาะ ห้าสามศูนย์บ่ครับ
ห้า สามศูนย์ห้า
แม่นครับ สามศูนย์ห้า
จ้ะสามตัว
ก็เลยบ่ไปเอาอีก
อื
เลยบ่ไปเอาไอ้
ม
ของรัฐบาลอีก
ก็เลยบ่นำมันรัฐบาล
แม่นครับผม ปกติสิเบิ่งออมสินก่อนค่อยไปซื้อเลขรัฐบาลครับ
อ๋อ
บ่คิดว่ามันสิไปออกอีกหั้นนะครับ
ปลามันออกไปแล้วกล้าเลยบ่ได้นำ
แม่นครับผม
อุ๊ย
ก็
แต่ว่าก็ถือว่าแม่นเนาะเพิ่นให้สามตัวแหม
ครับผม แต่ก็ผู้เพิ่นได้ก็มีครับผม เพิ่นก็ได้หลายกันอยู่
ค่ะ
แต่งวดนี้เพิ่นก็มาหาคือเก่า แต่งวดนี้เพิ่น เพิ่นเว้านำเดะครับ
งวดก่อนเพิ่นเห็นซื่อๆเพิ่นบ่ได้เว้านำเนาะ
แม่นครับงวดก่อนเพิ่นบ่ได้เว้านำ เพิ่นมายืนให้ มาเห็น ให้เห็นซื่อซื่อนะ
ค่ะ
บัดนี้เมื่อคืนนี้ฝัน เพราะว่าก่อนสิฝันก็ตั้งใจว่าสิไหว้เพิ่น ว่าเพิ่นให้โชค ไอ้อิหยังเกาะ ให้ห้าศูนย์สาม ก็เลยว่า ถ้ามัน ถ้าสิ ถ้ามันเข้าอีหลีเดี๋ยวสิซื้อหมากไม้มา มาไหว้นะครับ บัดทีนี้เมื่อคืนก็เลยฝัน ฝันเห็นเพิ่น แต่งวดนี้เพิ่นเว้านำ เพิ่นให้แต่งขันห้า แต่งขันห้า แต่ในขันห้านั้นให้ใส่เงินเก้าบาท บัดนี้ผมก็เลยคิดว่าตั้งแต่ผมแต่งขันขอ ผมบ่เคย บ่เคยใส่ค่าคายให้เพิ่นจักเที่ย ที่ว่าไปขอมา งวดนี้ผมก็เลยว่า เพิ่นน่าจะบอก บอกเป็นปริศนา เพราะว่าให้ ให้แต่งขันห้า ในขันห้าน่ะให้ใส่เงินเก้าบาท
เพิ่นบอกอ่ะ
แม่นครับ ใส่ชุดขาวมา
เป็นเป็นผู้เฒ่าผู้เก่าน่ะแม่นบ่
แม่นครับผม
แต่ว่าเพราะว่างวดงวดแรกก็ถือว่างวดแรกเนาะงวดที่ผ่านมาที่กล้าฝันเห็นเพิ่น
ครับ ครับ
แต่ว่าเห็นซื่อๆเพิ่นบ่ได้เว้า
แม่นครับ เพิ่นบ่ได้เว้าครับ
กล้าก็เลยได้จุดธูปขอทำพิธีขอนำเพิ่นเนาะงวดที่ผ่านมางวดนี้มื้อฝันเมื่อคืนนี่บ่
ครับ ฝันเมื่อคืนครับผม
เพิ่นเพิ่นมาเว้านำ
แม่นครับ
อื แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ให้แต่งขันขอบ่
ขันห้า
เพิ่นให้แต่งขัน
แต่ในขันห้านั้นให้ใส่เงินเก้าบาท
อืมก็ซ้ำว่าเพิ่นใบ้ให้เดะนี่เนาะ
แม่นครับ ผมก็เลย ผมก็เลยคิดว่าในความฝัน ผมว่าผมบ่เคย บ่เคยใส่จักเที่ยนะ คล้ายคล้ายว่าค่าคายหรือว่าค่าครูนี่ล่ะ
โอ้คันตามปกติที่กล้าเฮ็ดนี่กล้าบ่ได้ใส่ค่า
อา บ่ได้ใส่ครับ
มีแต่แต่งขันห้าแต่งอิหยังซื่อๆ
แม่นครับมีแต่แต่งขันห้า หรือว่างวดนี้เพิ่นอาจจะมาใบ้บอก แต่ก่อนเพิ่นสิ ก่อนเพิ่นสิไปน่ะเพิ่นว่าห้าม ห้ามเลยไอ้เก้าโมงห้าสิบ ครับ
ให้ทำพิธีน่ะ
ถ้าแม่นครับ ถ้าไหว้ ห้าม ห้ามกายเก้าโมงห้าสิบ ให้ช่วง
อืม
ช่วงเก้าโมงห้าสิบนี้ลงจั่งซี้นะ
อืมห้ามแต่ว่าเพิ่นว่าห้ามห้ามเลยเก้าโมงห้าสิบ
แม่นครับ แม่นครับ
ป๊าดเพิ่นบอกสามโตพู้นตอนนั้น
ผมก็เลยคิดว่าคล้ายคล้ายว่าหยังเกาะ เงินเก้าบาทในขันห้ากับเก้าโมงห้าสิบนี่
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าเพิ่นบอกสามตัว
เนาะน้องกา
แต่ครับ
มันก็คิดว่าจั่งซั้นแหล้วก็ส่ำเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม เพราะว่าบางเที่ยเพิ่นอาจจะบอกเป็นตัวบ่ได้ เพิ่นอาจจะบอกเป็น เป็นปริศนาหรือว่าบอกเป็น
อืม
ใบ้ใบ้
ใบ้ใบ้
คันคันสมมุติว่าเก้าโมงห้าสิบนี่
ครับ
กับแต่งขันนี่คันคันสมมุติว่าบ่มาสามตัวนี้เพราะว่าคันเราตีเราก็ตีเป็นเก้าห้าศูนย์แม่นบ่น้องกา
แม่นครับผม
แล้วน้องกาก็สิทำพิธีอยู่แม่นบ่
เฮ็ดอยู่ครับผม
ก็สิเฮ็ดตามที่เพิ่นบอก
ครับ
แต่งขันห้าแล้วก็ใส่เงินเก้าบาท
ครับ
แล้วก็บ่บ่เลยเก้าโมงห้าสิบตามที่เพิ่นบอกอาจสิตัวเลขอาจสิอยู่ในในนั้นก็ได้
แม่นครับผม แม่นครับผม
คันบ่อยู่เก้าห้าศูนย์ก็อาจสิอยู่ในชุดที่น้องกาสิขอก็ได้เนาะเราต้องรอเบิ่งแม่นบ่น้องกาแต่ว่าน้องกาสิเฮ็ดมื้อใดบัดนี้คันเฮ็ดพิธี
แม่นครับ ครับ เพราะ ว่าจะ น่าจะได้มื้ออื่นครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เลยเวลาแล้ว เพราะมาซื้อ มาซื้อผลไม้บัดนี้ มาขอซื้อบักพร้าวเพิ่น เพิ่นบ่ขาย
อืม
เพิ่น เพิ่นขายน้ำ เพิ่นขายแต่น้ำ น้ำบักพร้าวนะ เพิ่นบ่ขายเป็นหน่วย ก็เลยบ่ได้บักพร้าวไป
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยว่าเอาเป็นมื้อใหม่ เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันพระเนาะครับ
มื้ออื่นวันพระแม่นบ่
ครับ พอดีมื้ออื่นวันพระครับ ก็
เทิงอั่นมื้อนี้มันเป็นงานเป็นบุญใหญ่เขาเจ้าก็เลยสิเอาไว้ขาย
ครับ แม่นครับผม
ไว้ขายอั่น
ขาย
เป็นน้ำปั่นเนาะ
เป็นน้ำปั่นครับน้ำปั่น
จ้ะ
น้ำบักพร้าว
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเลยบ่แบ่งขายหน่วยอาจสิอั่นหน่วยมันบ่หลายแต่ว่าปกติเพิ่นแบ่งขายอยู่เดะ
ครับ
อาจสิมันมันของมันน้อยเพิ่นเลยบ่ได้ขายให้
ครับผม แม่น
ก็แต่ว่าน้องกาสิทำพิธีมื้ออื่น
ครับ มื้ออื่น จะก่อนเก้าโมงห้าสิบ ที่ ที่เพิ่นว่าหั้นนะ ว่า
เฮ็ดตามเพิ่นเนาะ
แม่นเฮ็ดตามเพิ่นครับ
เพื่อว่าเราสิได้โชคใหญ่
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าตัวเลขเบื้องต้นนี่น้องกาก็ได้แปลออกมาแล้วแม่นบ่
คิดว่าน่าจะมีเก้า มีห้า มีศูนย์ครับ เพราะว่าขันห้า ขันห้านี่ก็สิห้าคือ ห้ายืนเนาะครับ แล้วก็ใส่เก้าบาทนี่ก็ต้องมีห้ากับมีเก้า
ค่ะ
อ่าเป็นตัวยืนติ
ครับ บัดทีนี้ เวลา เวลานี่ก็มาเก้าโมงห้าสิบ ผมก็เลยว่าน่าจะเป็นเก้าห้าศูนย์ครับ
อืมเวลานี่ก็สำคัญอยู่
แม่นครับ เวลาก็สำคัญ เพราะว่ามันมา มันมาตรงกันกับ
อันนี้เอาตามความฝันบ่น้องกา
ครับ เอาตามความฝัน ว่าบางเที่ยเพิ่นอาจจะเป็นปู่ผ้าขาว เพิ่นอาจจะบอกเป็นโตบ่ได้นะครับ เพิ่นอาจจะใบ้ให้
ค่ะ
ครับ
หรือหรือคันเฮาสิตีเฮาสิแปลก็คือ
ครับ
ก็ส่ำว่าเพิ่นมาบอก
ครับ
สามตัวเนาะเก้าห้าศูนย์คันเฮาไล่หรือว่าเพิ่นเพิ่นสิบ่สามารถสิบอกเป็นเลขได้ให้เฮ็ดพิธีขอเอาอาจสิอยู่ในชุดมื้ออื่นก็ได้
แม่นครับ ครับ ครับ อาจจะอยู่ในเลขธูปก็ได้
หรืออาจสิเป็นสามตัวนี่ล่ะ
ครับผม
เนาะ
บ่แน่ห่าเที่ยการเพิ่นสิให้อาจจะเลขธูปอาจจะมาตรง
กับอันฝันก็ได้
กับฝันก็ได้นะ
ค่ะ
อาจจะมาตรงสองตัวหรืออาจจะมา
สามตัว
ครับสามตัว
ตรงกันเป๊ะเฮาก็แฮ่งสิบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
แม่นครับผม ห่าเที่ยเพิ่นมาให้โชค เพราะว่าลูกชายเพิ่นก็คล้ายคล้ายว่าเพิ่นก็มีเซนส์ เพราะมื้อวานนี้ก็ไป ไปขอเพิ่นขอประจำวัน ไปขออยู่ อยู่นอก อยู่บ้านดุง
ค่ะ
บ่บอก แล้วบัดนี้ก็เลยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านมานั่งคุยกันขอกันนอกบ้านก็บ่บอก เพิ่นว่าปู่ไข่บอกอยู่ในบ้านอยู่ในห้อง
โอ้
ก็เลยได้เข้าไปอยู่ในห้อง ว่าเพิ่นจะ เพิ่นบอกแต่อยู่ในห้อง
อ๋อคันเวลาเพิ่นบอก
ครับถ้า แม่นครับ ออกนอกสถานที่เพิ่นสิบ่ค่อยบอก
ค่ะ
โอ้พ่อน้องกาได้คลิปแต่อยู่ในห้องเนาะ
ก็แปลก ครับ
เพราะว่าก็อยู่ข้างนอกเพิ่นสิบ่เว้าบ่บอกบ่หยังเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อก็แสดงว่าน้องนี่สิมีเซนส์เพราะว่าเพิ่นเห็น
ครับ
งวดก่อนนี่เพิ่นก็เห็นว่าเป็นผู้เฒ่าโบกรถเนาะ
แม่นครับ ผู้เฒ่าโบกรถวันพระพร้อมมื้อนั้น
อืม เทิงเด็กน้อยนี่มันคล้ายๆว่ามันขวัญอ่อนมันมันจะสื่อง่าย
ช่วง ครับผม
เด็กน้อยบริสุทธิ์
ครับ
ก็เลยเห็นปู่
มื้อนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับ
เบื้องต้น
เก้า เก้าห้าศูนย์
แนวทางเบื้องต้นเก้าหาศูนย์
ครับ
แล้วก็รอเบิ่งมื้ออื่นนำเนาะ
ครับ อะ นี่นะ
น้องกามีเบอร์โทรบ่
มีครับผม
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรให้นำแหน่
เขียน เขียนใส่สมุดเลยนะครับ
ค่ะเผื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากโทรถาม <coughs> เพื่อมื้ออั่นโค้งสุดท้ายเนาะเพื่ออั่น
ครับ
บ่ได้ไปตามจั่งซี้
บ่ภูมิ
เพราะ เพราะว่าก็อยู่มาโดนแล้วเนาะ
แม่นครับผม แต่ก็ได้นำเพิ่นเรื่อยเรื่อยอยู่ครับ ก็
ตั้งแต่ไปอยู่หันติ
แม่นครับผม
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ